ภูมิแพ้กำเริบ จาม น้ำมูกไหล จนทริปเกือบพัง เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันไหมคะ วางแผนเที่ยวกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยแบบจัดเต็มเลย ทั้งที่พักทั้งที่เที่ยวแบบพร้อมสุดๆแล้ว แต่พอถึงวันจริงเนี่ยดันเจอปัญหาที่ไม่คาดคิดค่ะ เพราะเป็นภูมิแพ้นี่แหละค่ะ จนทำให้ทริปเนี่ยเกือบล่มเลย ไหนจะไอ ไหนจะจาม ไหนจะน้ำมูกที่ไหลไม่หยุดอีก ที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ อาการเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หายกันง่ายๆด้วย ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยอาการเหล่านี้ค่ะ ก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีก จากแค่ที่ไอจาม น้ำมูกไหลธรรมดา ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยป่วยหนักได้จนไม่มีแรง เที่ยวได้ไม่เต็มที่ตามที่แผนเอาไว้ แล้วกลุ่มของเพื่อนๆเนี่ยเคยเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้ามีเนี่ยมาแชร์กันหน่อยนะ เพราะมิ้นเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าเคยเจอปัญหาแบบเดียวกันกับกลุ่มมิ้นหรือเปล่า มีงานวิจัยหนึ่งค่ะบอกว่าคนที่มีปัญหาภูมิแพ้บ่อยเป็นหวัดง่าย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจมาจากการที่ร่างกายขาดเบต้ากลูแคนนั่นเอง แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมิ้นมี item ดีๆมาแนะนำค่ะ เบต้าซีไอ เบต้ากลูแคน ที่รวมสารสกัดเจ๋งๆ มาไว้ให้ในกระปุกนี้แล้ว เพราะเราเลือกสารสกัดเบต้ากลูแคนของเวลมูนแบรนด์ดังจากสหรัฐอเมริกา ที่สกัดมาจากผนังเซลล์ของยีสต์ Saccharomyces cerevisiae หรือผนังขนมปังนั่นเอง ซึ่งของเราเนี่ยสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้อีกด้วยค่ะ และยังผสานพลังกับ citrus bioflavonoid ให้สารสำคัญอย่าง hesperidin ที่เป็นแบบ pharma grade ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับสารสกัดที่มีคุณภาพจากเราอย่างแน่นอน รวมถึงกระปุกของเรายังใช้เป็นกระปุก พี อี ที แบบ food grade จาก Inno Eco by พี ที ที ที่เหมาะกับการบรรจุอาหารและยา ไม่กักเก็บความร้อนตกไม่แตกเหมือนกระปุกแก้ว เพื่อนๆเนี่ยยังมีส่วนร่วมในการรักโลกด้วยค่ะ เพราะว่ากระปุกของเราเนี่ยสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ ปลอดภัยหายห่วง รักโลกแน่นอน ใครที่มีปัญหาภูมิแพ้กำเริบ เป็นหวัดบ่อย กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ